ถึงหมายแล้วครับผม สวัสดีครับวันนี้พบกับช่อง Fishing by tee อีกแล้วนะครับผมวันนี้ เราจะมาตกปลาที่ล่องพงพางนะครับอ่าที่เกาะยอสงขลานะครับตอนนี้น้ำก็ยังขึ้นอยู่นะครับใกล้หัวน้ำก็จะเปลี่ยนแล้วนะครับ โอเคเบ็ดวันนี้เราพามาด้วยกันทั้งหมด สามชุดนะครับเหยื่อเราวันนี้นะครับก็จะเป็นกุ้งเป็น กุ้งเป็นแล้วก็ ลูกปลานะครับผม โอเคเดี๋ยว เราลอง เราจะลองกุ้งเป็นกันก่อนเลยนะครับ ไหนตัวไหนพร้อมแล้วออกมา
ดีดออกมา
ตัวไหนพร้อมแล้วเดี๋ยวมาอ๋อตัวนี้มันบอกมันพร้อมแล้วครับ นี่นะครับเราตกหน้าดินนะครับเราไม่ต้องเกี่ยวหัวนะครับผมตกหน้าดินเราเกี่ยวข้อหางนะครับข้อที่สองหรือสามก็ได้ครับ แล้วเราก็หย่อนลงไปเลย หย่อนลงไปถึงหน้าดินเลย นี่นะครับแล้วเราก็ตั้งไว้ แล้วก็รอดูปฏิกิริยามันนะครับ เกี่ยวทั้งหมดสามคันนะครับ โอ้กินแล้วครับผม กินคาเลยครับผม ปลาอังเกยสวยๆครับผม
โอ้ยตัวใหญ่มาก
โอ้ยสุดๆครับผม
โอ้ลงปุ๊บกินปั๊บ
โอ้ย
สุดยอด
แบบนี้เลิกงามยามดีครับผม
โอ้โห
นี่นะครับอังเกย
เอาโชว์โชว์จับของมือเลย
ไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมัน
โอเค
แทงครับผมโอเค
สุดยอดลงปุ๊บกินปั๊บ
เราดูคันนี้นะครับ
ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดี คันที่สองนะคะ ลงคันที่สองนะคะ คันแรกนะคะลงไปก็กินเลยนะคะปลาอังเกย
ใสสวยเลยนะครับผม
ไซส์ใหญ่เท่า ฝ่ามือเลย
อันนี้น่าจะกุ้งหมดแล้วนะครับเมื่อกี้ตอดหลายที โอ้ยมันตอดหัวไปแล้วครับผม โอเคเกี่ยวลงมาครับ โอ้ตัวแรกมาไว มาไวแล้วมาตัวเดียวครับผม ไม่พาเพื่อนมาด้วยเหรอ น่าจะพาเพื่อนมาด้วยนะครับแต่ว่าเพื่อนเขายังไม่มา
โอ้กินแล้ว แล้วกินแล้วครับกินแล้วครับกินแล้วโอ้โหดูคันดูคันโอ้โหอย่างคู
ปลาอะไรเอ่ย
ปลาอะไรวะ
มีไซส์ครับผม
เอามาลุ้นกัน
มีไซส์ครับมีไซส์
อุ้ย
โอ้ยปลาอังเกยครับ
อีกแล้วเหรอโอ้โห
ปลาอังจ้อใหญ่ครับผมโอ้ยไซส์ใหญ่ครับผม
โคตรใหญ่เลย
โอ้ยปลาอังจ้อใหญ่
โอ้โห
ปลาอังเกยใหญ่ครับผมโอ้โห
สุดสุดสุด
ไซส์นี้นะครับผม
ไซส์ที่เราปล่อยเลยนะเนี่ย
ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่ โอเคนะครับ
อุ้ยระวังระวังระวัง ระวังมันตำมือ
เต็มมือครับผม เจ็บ
สุดท้ายมันก็พาเพื่อนมันมาแล้วนะคะ
มันพาเพื่อนมาแล้วครับผมโอ้โห
ใหญ่กว่าเดิมอีกนะคะ
ไซส์สวยครับไซส์สวยกินอีกแล้วกินอีกแล้ว
อีกแล้วนะอีกแล้วอีกแล้ว
กิน ปลาเกยอีกแล้ว
โอ้ยอีกแล้ว อีกแล้วนะคะนี่ตัวที่สามแล้วนะคะ
ปลาเกยครับผม
อุ้ยอุ้ยยังใหญ่เลยอ่ะ
โอ้
อุ้ย
โอ้ยอังเกยไซส์สวยครับผม ไซส์ใหญ่ๆครับ
อุ้ยทำไมใหญ่ๆอย่างนั้นเลยอ่ะ
โอ้ จังหวะหัวน้ำครับผม
อุ้ยตัวที่สามแล้วนะคะ
นี่ครับ โอ้โห โอ้ยมันครับมันครับ
โอ้ย เร็วสิ
ปลาแทงมือเลยครับ
รีบใส่กุ้งเร็วมันกำลังกินอยู่
ตอนนี้ต้องรีบครับผม ตอนนี้จังหวะปลากินต้องรีบ
โอเคสามตัวแล้ว
ตรงนี้ตัวใหญ่ด้วยครับ
เอามาอีกแล้วค่ะมาอีกแล้ว
อีกแล้วครับผม
โอ้ย
โอ้ย
ตัวที่สี่
ตัวที่สี่ครับผม ต้องใช้ผ้าจับไว้นะครับแทงมือ โอ้มันกินกินไปพันเสานะครับ ตัวที่สี่ ต้อง อันนี้ก่อนนะครับทำสายก่อนนะครับโอ้โหมันพา
อ่านี่ค่ะมันพาไปทำอะไรเมื่อกี้
พาไปพันเสาพงพางครับผมเมื่อกี้
อืมนี่นะคะ สายถลอกเลย
สายถลอกเดี๋ยวต้องเปลี่ยนนิดนึงครับ เกี่ยวกุ้งไปเลยสายตัวใหญ่ๆครับ ปลาเราใหญ่
สี่ตัวแล้วนะคะ สุดสุด
นั่นครับตรงนั้นกองมาเลยครับผม
ตีตี
ไม่ใช่ไม่ใช่
เธอลองเช็คกุ้งฝั่งนู้นหน่อย
เดี๋ยวลองลองเช็คเอาเรียบร้อยครับผม ติดต่อครับ ว่าแล้วทำไมปลาไม่กิน
ติดอะไรคะ
ติดต่อครับผม
อย่างโหดอ่ะ ติ ใช่เปล่า
ไม่ใช่ เดี๋ยวเราค่อยทิ้งนะครับไม้ น้ำขึ้นลมไม่พัดเลย ไม่ขึ้น ย้ายเรืออยู่ด้านนู้น พบกันใหม่ครับผม วางเบ็ดเสร็จแล้ว รอมันมากินนะครับ
พาเพื่อนมาอีกเร็ว
พาเพื่อนมาเยอะๆ เงียบเลยครับ
กินแล้วกินแล้วครับกินแล้วครับกินแล้วครับ กินแล้วครับกินแล้วครับ นี่ครับมาดูนะครับปลาอะไร อุ้ยอีกแล้วนะครับ ตีเอาไว้ชอย
อุ้ยปังเลยครับ
โอ้ยอังเกยอีกแล้วเย่เย่เย่
กินอีกแล้ว
ตัวที่ห้าแล้วนะคะ
แทงมือครับผม
ตัวที่ห้าแล้ว
นี่ครับ
โอ้ย
สุดยอด
ไปเอาเพื่อนมาอีกไปเอาเพื่อนมาอีก
โอ้ต่อแล้ว
ติดต่อแล้วตียักษ์ยักษ์ยักษ์ ไม่ติดไหมอ่ะ
ไม่อยู่ครับผมโอ้อยู่ครับ
อยู่เหรอ
น่าจะเป็นปลาข้างหม้อครับผม
โอ้
โอ้ลูกขี้โล่ง
ขี้ลงหมูกอดแกด
กดแกะครับผม ผมแมวนะครับ
กอดแกดนะคะ นี่หน้าตามัน
ลูกกอดแกดนะครับนี่ นี่นะครับลูกกอดแกด
มันจะดังอ้อเอ๊ะอ้อเอ๊ะ
ออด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  มันบอกว่าปล่อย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 นะครับ จอเปล่าๆเลยครับวันนี้ น้ำดีปลาก็ดีไปด้วยครับ ต่อแล้วครับต่อแล้ว
ยักษ์เลยยักษ์
ไม่อยู่ครับผม ต่อทั้งสองคันเลย
มันกินไปละ
ใช่เลย อาเล็ก
ลงปุ๊บกินปั๊บเอาไปหมดเลย มือพันกันหมดแล้วสามคัน
เปลี่ยนพุ่งกันไม่ทันเลยนะครับตอนนี้
เปลี่ยนลงปุ๊บกินปั๊บ เหมือนกำลังจ้องอยู่เลย
คันนี้ลงคันนู้นกินคันนี้คันนี้กินคันนี้คันนู้น เปลี่ยน เปลี่ยนพุ่งกันไม่ทันเลยครับตอนนี้แต่ว่าปลาเล็กต่อครับตอนนี้ อังเกยไม่รู้ไปไหนครับผม นะครับอังเกย
มาแล้วครับมาอีกแล้วนะครับ อุ้
โอ้
ยตัวที่หกแล้วนะคะ
นี่ครับตัวที่หกครับผม มันมันหลบอยู่นี่นี่เอง
ไม่บอกแล้วว่าอยู่ฝั่งนี้
นี่ครับตัวที่หก ใสสวยๆครับผม นี่นะครับ
ใช้จานเลยนะครับ มาหลบอยู่ฝั่งนี้บอกแล้ว
เดี๋ยว ปลาลูกเมะตกดูก่อนนะครับ
ฝนก็กำลังจะตกนะคะนู่นมาเขียวมาแล้ว
ปลากินดีฝนมักจะมาครับผม
มืดเลยนะคะ
ปลาลูกเมะลงไปแล้ว
มันจะกินลูกปลาไหมอ่ะ อยู่เหรอ
น่าจะเป็นลูกกอดแขนครับผม
ทำไม ทำไมอยู่ง่ายจังเลย
ว่าแล้วครับลูก
ว่าแล้วนะครับ
ลูกกอดแขนไอตัวนี้นะครับตัวกินกุ้ง ตัวหวนกุ้งนะครับตัวนี้ นะครับผม
กินแล้วนะครับลงเมื่อกี้เลย
ลงปุ๊บกินปั๊บ
ลงเมื่อกี้เลยโอ้
ลงปุ๊บกินปั๊บ
เย้
ลงปุ๊บกินปั๊บมาอีกแล้ว
โอ้โห
อยู่นะครับผม
อยู่ยังไม่ไปไหน ลงปุ๊บกินปั๊บ
ลงปั๊บปั๊บ กินปุ๊บปุ๊บ อันนะครับไว้ตรงนั้นก่อน
ตัวที่เจ็ดแล้วนะคะ นี่ไงนี่ไง
สุดยอดเลยนะครับ
ลงไม้แรกเลยกินเลย รอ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  ยังลงเบ็ดได้คันสองคันเอง
ลงได้คันเดียวนะครับผม
เอาคันนู้นไม่ยังไม่ได้ลงเหรอ
ยังไม่ได้ลงเลยครับผม
เอา กินดีจริงๆ
นี่ครับ พาไปพันเสาผม
ไอ้ย่า ขาดไปแล้วนะคะ
ขาด
ยังไม่ทันใช่ปะ
ยักษ์ทันพาไปพันเสามันมีเสาอยู่
ติ้ง
ตัวออกตอนนี้ครับ
เตรียมตัว ลมแรงนะคะ
มาเล่นต่อครับ
กินดีมากเลย
ดูครับ
อยู่เหรอ ตัวเล็กเปล่า
อายายกอดแก
กอดแกดีแก กอดแกดีแล้ว
เกินไป อย่าไซส์เมื่อกี้ไซส์ใหญ่ด้วยไอ้ที่ขาด
มันพาไปพันเหรอ
อืม
เสียดายเนาะ รอยักษ์เลยดิ้ง ดิ้ง
โอ้อยู่ครับผม
เห็นไหม
ไอ้ย่าปลาใหญ่ อังโจ
อุ้ย อุ้ย
อังโจใหญ่
สุดสุดสุดอุ้ย้
โอ ย
อีกแล้ว
อังเกยครับผม
อีกแล้วครับผมตัวที่แปด เออไม่เป็นไรใส่ตรงนี้ก่อน
ที่แปด
ตัวที่แปดแล้ว ไม่เป็นไรดูให้
โอ้ยกินคืนเลยครับตัวนี้
ส่งนานไปหน่อย
ต้องเอาครีมครับ
ยักกันไม่ทันนะครับ
ส่งยันสะดือครับผม โอเคนะครับไซส์สวยๆครับผม
ไป อืม
ปลาเล็กครับ
ตี ตีดึกดึก
ดูครับผม
เย
เอามาแล้วครับโอ้
้ตัวที่เก้ามาแล้ว
กำลังจะ ไอ้ยาจะมัดเบ็ดเพิ่มอีกคันหนึ่ง โอ้โหไม่อยากเชื่อว่ามัน
โอ้ เต็มหน้าเลย ตัวที่เก้ามาแล้วนะครับ ยังโหด
เก้าครับผมนี่ครับ หางจอครับผม
ไอ้สวยๆเลย
ตัวที่เก้า น้ำเดือดครับน้ำเดือด
มาดูมาดูมาดู
ปลากินน้ำเดือดเลยครับ
มาดูผลประกอบการ เก้าตัวแล้วนะคะนี่ยังยังเยอะ นี่ฮะ เก้าตัว โอเค ไป
ตอนนี้นะครับเราก็เหลือกุ้งสองตัวสุดท้ายนะครับ อังจ้อตัวที่สิบยังไม่มานะครับผม ดูนะครับว่ากระสุนสองสองนัดสุดท้ายจะได้ผลไหม ลองดูแล้วครับ สองนัดสุดท้าย ไอ้สองคันนี้ผมก็ใช้ลูกปลาลูกเมะครับผมตกเผื่อมีปลามีหลังบ้างครับ ตัวสุดท้ายจะได้ไหมเอ่ย เคยยังเคย นี่ครับนัดสุดท้าย นัดสุดท้ายนัดนี้ต้อง ฆ่าเลือกเจ้า เจ้าต้องไปหาอังเกยค่ะ
ตัวที่สิบมาต้องไม้ได้ ถ้าไม่มาเราจะไปแล้ว ฝนกำลังมา
ถ้าไม่ถ้าไม่มาตัวที่สิบไม่มาเดี๋ยวเราจะไปเองนะครับผม ฝนมาอีกแล้วครับ
<laughs> ฝนมาอีกแล้วล่ะครับมาอีกแล้ว
โอ้ยลงปุ๊บตอดตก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 เลย
ยักให้หายหลังไปเลย
ไปแล้วครับ เรียบร้อยแล้วครับผม
ไปแล้ว
อุ้มไปแล้วครับ
กอดแกดกินอีกแล้วครับ
ไปแล้วครับ
จบ
อื
ทริป
มจบครับผม
เดี๋ยวไปปิดทริปบนข้างบนดีกว่าตรงนี้ลมมันแรง
โอเคนะครับเดี๋ยวเรากลับบ้านก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวไปอ่าสรุปผลงานกันที่บนฝั่งนะครับ
ครับผม เบ็ดเบ็ดอันสุดท้าย
โอ้โหกำลังเก็บเบ็ดนะครับผม น่าจะเป็นปลามีหลังครับผม
ไปไปทางนี้ไปทางนี้
อือหือ มาแล้วมาแล้ว
เบ็ดตัวสุดท้ายโอ้ยปลาเก๋าเอาขึ้นมา
ไอ้ยาปลาเก๋า ปลาเก๋าครับผม โอ้โห
โอ้ย โอ้ย
ปลาลูกไอ้ยาปลาหลังเขียวครับผมใช่ปลาหลังเขียวได้ปลาเก๋า
โอ้โห
สุดยอดครับผม
ตัวสุดท้ายตัวที่สิบ
กำลังเก็บเบ็ดตัวที่สิบมาแล้วครับแต่เป็นปลาเก๋าโอ
โอ้
ย้
ย สุดยอดเมื่อกี้
อะไรมันจะสุดยอดขนาดนี้
เมื่อกี้เมื่อกี้ใช้ปลาใช่ไหม
ใช้ปลาหลังเขียวครับผม
ปลาหลังเขียวทิ้งไปแล้วนะคะเหลือสองตัวเมื่อกี้
โอ้ย
ปลาหลังเขียว
อืมเอาเอาผ้าหน่อย
อยู่ตรงไหนล่ะ
ยอดเลยครับผม
ปลาหลังเขียวนะครับ
กำลังจะหมุนเก็บเบ็ดเลยครับผมพอหมุนปุ๊บมันมันเอาเลยครับผม โอ้โหไซส์สวยครับผม
โคตรใหญ่เลยตัวที่สิบนะครับแต่ว่าเป็นปลาเก๋า เก๋าจริงๆ
ตัวที่สิบมาจนได้ครับผม
ติดเฉย ปลาหลังเขียวก็กิน
นี่ครับผม
นี
ตัวที่สิบ่โอ้โหไซส์ใหญ่ครับผม สุดยอดครับทริปนี้
สิบตัว
สิบตัวพอดีครับผมโอ้โหตัวที่สิบ
<laughs> ตัวที่สิบก็มาสุดท้าย
กำลังเก็บเบ็ดอยู่เลยครับผมโอ้โห โอเคเดี๋ยวไปสรุปผลงานกันบนฝั่งนะครับโอ้โห
โอ้โหนึกว่าจะไม่ได้ตัวที่สิบแล้วนะเนี่ย
นี่นะครับเดี๋ยวเรามาสรุปผลงานนะครับ ปลาอังเกยตัวที่หนึ่ง อังเกยตัวที่สอง อังเกยตัวที่สามครับผม
อย่างใหญ่
นี่ครับอังเกยตัวที่สี่ อังเกยตัวที่ห้า
ห้า <laughs>
อังเกยตัวที่หก
ใหญ่
ตัวที่เจ็ด
เจ็ด
ตัวที่แปดนะครับ
แปด
นี่ครับตัวที่เก้า
เก้า
แล้วตัวสุดท้าย
แล้วก็ตัวสุดท้ายมา โทฟี่มันจะเชฟโทฟี่
นี่ครับตัวที่สิบ โอ้ย เอายกขึ้นไปเลย
อย่างเยอะสิบตัว
ยกขึ้นไปเลย อืม สุดๆนะ